สวัสดีวันศุกร์ครับ วันนี้อยากจะมาแชร์เออเรื่องของการกักตัวอีกรอบหนึ่งนะฮะไหนๆเมื่อวานก็ทำห้องนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะห้องนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้เอง แล้วก็ เสร็จแล้วครับห้องมีโต๊ะมีคอมชั้นสองฝั่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆก็กักตัวแล้วก็อยากให้การกักตัวนี่มีประโยชน์กับทุกคนนะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องสามเรื่องนะสามเรื่องที่พี่ว่าทุกคนน่าจะกำลังสนใจเรื่องนี้อยู่นะ โดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะโควิด สิบเก้า ณเวลานี้นะครับหนึ่งเลยก็คือการขอเงินประกันคืนจากการไฟฟ้านะครับ ซึ่งพี่พยายามมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้นะ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าจริงๆมันแยกนะอย่างเนี้ย เนี่ยครับ อันนี้เป็นของการไฟฟ้านครหลวงนะคือบ้านที่อยู่นะทุกวันนี้อยู่ในเขตปริมณฑลนะก็คือทั้งกทมนะครับกรุงเทพมหานครมีนนทบุรี แล้วก็มีสมุทรปราการนะครับสามจังหวัดเนี้ยจะเป็นของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งไอ้ตัวหมายเลขเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับของส่วนภูมิภาคนะครับ อันนี้ก็จะมาบอกวิธีการลงทะเบียนของเงินประกันคืนนะอันที่สองก็คือลงทะเบียนเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ เพื่อรับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาทสามเดือนก็ก็โอเคนะ รวมแล้วก็ หมื่นห้าพัน แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับเออถ้าตรงเราก็เราก็ได้นะครับ เดือนละ ห้าพัน สามเดือน แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นการลดหย่อนเรื่องการผ่อนรถนะฮะซึ่งอันนี้เห็นหลายคนไปทำที่แบงค์ที่ธนาคารนะครับ ของพี่เองก็ผ่อนรถอยู่กับของธนชาตินะครับ ของทางธนชาติเองเราสามารถลงทะเบียนทางเว็บไซต์ได้นะครับ เงินผ่อนรถนะของธนชาติเนี่ยรู้สึกจะให้ได้ประมาณสามเดือนนะครับ ก็คือไม่ต้องผ่อนสามเดือน ก็รายได้ลดลงใช่ปะได้เงินประกันไฟฟ้าคืน แล้วก็อาจจะได้เงินช่วยเหลือชดเชยเดือนละ ห้าพัน แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่างวดรถเนี่ยเออมันก็ทำให้เราอยู่ได้แบบอย่างไม่เดือดร้อนมากในสภาวะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าวิธีการเป็นยังไง อันนี้เป็นของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ มันจะต่างกันตรงที่บิลนะครับเอ็กของเรานี่มันจะเป็นบัญชีแสดงสัญญานะครับ มันจะไม่ใช่หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน สิบสอง หลักนะครับ ของเราจะเป็นบัญชีแสดงสัญญา ซึ่งมันมีแค่ เก้า หลัก เฉพาะของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เนี่ย เฉพาะของเขตปริมณฑลก็คือกทม นนทบุรี และก็สมุทรปราการ เราจะใช้หมายเลข เก้า หลักนะ ไม่ใช่ สิบสอง หลัก ไปที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ถ้าของส่วนภูมิภาคจะเป็น พี อี เอ นะครับ ส่วนการไฟฟ้านครหลวงก็จะเป็น เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปที่ลงทะเบียนขอคืนเงิน เข้ามาแล้วก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ มันจะขึ้นชื่อมาเลยนะครับ ยอดเงินที่ท่านได้รับคืน สองพัน บาทนะครับ อืม ดีนะ เราก็ยอมรับเงื่อนไขก่อน หมายเลขการติดต่อนะ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมลนะ แล้วก็ช่องทางของการรับเงินนะครับ เอาเป็นธนาคาร หรือจะไปรับที่เซเว่นก็ได้นะครับ หรือจะรับที่เซเว่นดี เอาบัญชีธนาคารนะครับ ใส่เลขบัญชีเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลย ท่านได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เลขรับเรื่องของท่านคือตึ๊บตึ๊บวันที่ สาม เดือน สี่ ขอบคุณที่ใช้บริการ โอเค แค่นี้ก็รอรับเงินแล้วฮะ นี่คืออันแรกนะ ก็คือการขอเงินประกันคืนค่าไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้ว สองพัน อันดับต่อไปก็คือเป็นเราจะไม่ทิ้งกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ก็แปลว่าเราจะได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กดลงทะเบียนนะครับ แต่เขาบอกว่ามันลงทะเบียนโคตรยากอ่ะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ โควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะ ก็ตกลงยอมรับเงื่อนไขยืนยันนะครับ กรอกชื่อนะครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้า นามสกุล วันเดือนปีเกิด โอเค หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็หมายเลขข้างหลังบัตรนะ รายได้ต่อเดือน หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ อีเมล ไอ ดี ไลน์ นะครับ รับเงินผ่านบัญชีนะครับ ธนาคารเดิมนะครับ ไทยพาณิชย์ ที่อยู่นะครับ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์ โอเค แล้วก็ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ก็อันเดียวกันนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็กดดำเนินการต่ออาชีพ อันนี้ต้องกรอกให้หมดนะครับ เหตุผลนะครับ ท่านได้รับผลกระทบอะไร ธุรกิจถูกปิดชั่วคราว ถูกสั่งพักงานเลิกจ้าง อ่ะ เราเลิกจ้างแล้วกัน เราไม่มีนายจ้างนะครับ ประกอบอาชีพอิสระ กรุณาเลือกของเราก็จะเป็นอื่นๆป่ะ รับจ้างทั่วไปศิลปิน เราไม่รับจ้างทั่วไป เรารับถ่ายรูปนะครับ เราก็ใส่อื่นๆ ก็เป็นช่างภาพอิสระ ดำเนินการต่อ แล้วก็กดตึ๊บ เขาบอกว่ารับทราบแล้วก็ขอรับรองว่าข้อความเป็นจริงทุกประการ หากเป็นเท็จนะครับ ก็จะขอรับผิดตามกฎหมายทุกประการ แล้วก็ให้ใส่รหัสนะ ไอตัวยึกยือเนี่ย เค วาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอช โฟร์ เสร็จนะครับ ก็กดลงทะเบียน ฟึบ อ๋อ ยืนยันได้แล้วนะครับฟึบก็จะมีหมายเลข โอ ที พี ส่งมาให้นะครับได้แล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หกตัวยืนยันอ่ะเรียบร้อยฮะเออคราวนี้ลงทะเบียนได้จริงๆเคยลงทะเบียนมารอบนึงแล้วนะไม่ได้คราวนี้ทำคลิปได้เลยอ่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดรอการแจ้งยืนยันผลทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับได้แล้วสองอย่างอันนี้ก็ถ้าได้นะครับไฟฟ้าเนี่ย สองพัน เนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเขาต้องตรวจสอบนะฮะจากข่าวนะเขาบอกว่าลงทะเบียนกี่คนก็ได้นะครับมันไม่มีจำกัดแต่เขาจะคัดให้สามล้านก่อนแต่ถ้ามันเกินนั้นแล้วเขาดูว่าเราจำเป็นต้องได้จริงๆนะเขาก็จะเพิ่มให้นะครับคือไม่ใช่จำกัดแค่สามล้านตามที่ลงไว้นะครับได้แล้วสองอย่างอันนี้ถ้าได้ก็คือได้เดือนละ ห้าพัน จำนวนสามเดือนนะซึ่งพี่ก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าลูกค้าก็เลื่อนไม่รู้เลื่อนหรือเลิก อีกอันหนึ่งก็คือเราจะขอหยุดจ่ายค่างวดรถชั่วคราวนะฮะของพี่เป็นของธนชาตินะครับก็เข้าไปที่ธนชาติธนชาติอันนี้บอกก่อนว่าพี่ลงทะเบียนของธนชาติไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ต้องไปที่ธนาคารนะครับใช้ออนไลน์เนี่ยแหละปลอดไวรัสนะครับธนชาติกับ ที เอ็ม บี เข้ามาคู่กันนะจึ๊บจึ๊บลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะธนชาติก็จะเป็นลูกค้าสินเชื่อรถยนต์ธนชาติ Drive นะครับ Drive เราก็กดเข้าไปแล้วก็คลิกลงทะเบียนจึ๊บฟึบนะก็เป็นแบบฟอร์มง่ายๆนะครับใส่ชื่อเหมือนเดิมนะครับ นามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็หมายเลขสัญญานะครับอันนี้ดูในใบเสร็จได้เลยหมายเลขโทรศัพท์มือถือแล้วก็รายละเอียดข้อเจ็ดก็คือรายละเอียดที่ได้รับผลกระทบนะแล้วก็กดส่งข้อมูลไปธนชาตินะครับเขาจะส่ง นี่ครับเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะฮะว่าเราได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราคลิกเขาก็จะบอกว่าลูกค้าได้ยื่นคำขอเข้าร่วมโครงการตั้งหลักสินเชื่อธนชาติไดรฟ์เลขที่สัญญาตึ๊ดๆกรุณาเตรียมบัตรประชาชนและใช้รหัสนี้อ้างอิงนะครับก็จะมีรหัสมาให้นะครับเพื่อยืนยันหลักฐานการพักชำระหนี้ก็มีลิงก์แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วก็ไปลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็รอการอนุมัติแค่นี้ครับ เป็นไงบ้างครับทั้งสามอย่างที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับทั้งเงินประกันไฟฟ้าที่เราจะได้คืนมานะครับสำหรับคนที่มีบ้านแล้วก็มีเงินประกันค่าไฟฟ้านะครับก็เราก็จะได้คืนมาประมาณ สองพัน นะอย่างที่พี่ได้แล้วก็อันที่สองคือเราจะไม่ทิ้งกันนะก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องรอดูว่าเราได้สิทธิ์นั้นหรือไม่นะครับแล้วก็ธนชาติไดรฟ์นะครับของคนที่ทำสินเชื่อกับทางธนชาตินะครับก็อย่างของพี่ก็คือผ่อนรถกับธนชาติอยู่ก็มีมาตรการช่วยเหลือตั้งหลักนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพักชำระหนี้นะครับก็ไม่ต้องจ่ายค่าผ่อนรถสามเดือนก็ถือว่าโอเคอยู่นะเป็นการช่วยเหลือที่ดีนะในสภาวะแบบนี้ก็หวังว่า โควิดที่เพิ่งมาเนี่ยจะรีบๆไปจากโลกนี้นะฮะจาก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมาเจอโควิดที่เข้ามาในสภาวะตอนนี้ด้วยมันยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่กันไปใหญ่นะครับยังไงก็โควิดก็รีบๆไปนะฮะอย่าอยู่นานนะครับโอเคอย่าลืมฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือญาติเราได้ดูได้รู้นะครับว่าเราจะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้หรือเราสามารถเซฟและประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะครับก็ยังไงอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ